เป็นร้านที่ติดอันดับในวงในเนี่ย อีนะกะ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปกินขนมเส้นน้ำเงี้ยว จังหวัดเชียงราย
ใช่เลี่ยง
เชียงราย
ชื่อร้านอะไร
ร้านน้ำเงี้ยวป้านวลอาหารยวนพังงา
เส้นทางมายังไง
เอ่อเส้นทางการเดินทางก็เข้าเมืองมา จะเจอถนนติบวัดสันปานาเข้ามาก็ประมาณแหมแค่บ่ถึงสิบเมตรอะถึงเลย
อืม
เข้ามาก็เจอเลย
อืม
อืม
อยู่ในเส้นสันป่าหนาด ซอยเล็กๆ โอเค เราไปกันเลย ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่เชียงรายแล้ว
เร็วมากเลยอะ
<laughs> ร้านน้ำเงี้ยวป้านวล
วงในวงในโอเคเข้าไปเลย นี่อยู่ไหนข้าวกันจีนเนี่ย
มีข้าวกั้นจีนก็เจ้า ข้าวกั้นจีนเอาก่อน
อืม
ข้าวกั้นจีนสอง
น้ำเงี้ยวเอาน้ำเงี้ยวอ่ะ
สั่งไว้แล้วน้ำเงี้ยวสองแค่หมูเอาก่อน
อืม
แค่หมูเอาเกียน
อันเดียว
เอาอันเดียวพอละเจ้าอย่างอื่นบ่มีอะไรอ๋อเอาเอาตานะเจ้า
มาแล้ว
เฮ้น่ากินมากเลยอะ
เอา
โอ้
เนี่ย
น้ำเงี้ยวเชียงรายแบบน้ำข้นเลยนะทีเนี้ย
ทำไมเขาถึงต้องมากินที่นี่
เพราะมันเป็นร้านดังในเชียงรายมันติดอันดับสองนะในเชียงรายจะมีทั้งหมดห้าร้าน
อืม
นะอันนี้มาแบบร้านที่สองที่ติดอันดับในวงในอะ
ไม่ใช่เพราะว่าเขากินที่อื่นมันบ่อร่อย
<laughs> เราเนี่ยเราจะมีผักอย่างให้นี่คือเครื่องเคียงในการกินน้ำเงี้ยวแล้วคนทางเหนือจะกินน้ำเงี้ยวกับข้าวกันจีน
มันคืออย่าง
นะ ข้าวกันจีน
มันคือมันคือเลือดผสมกับข้าวเหรอ
อืม
แต่เอาไปนึ่งมันก็เอาไปนึ่งเอาไปอย่าง
เจ้าเป็น
อืม ชิมดูชิมดูจะได้
อืมอร่อยมากเลยอะ บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ คือเข้มข้นมาก
มันจะมีดอกเงี้ยวนะครับ ดอกเงี้ยว ต้องกินก่อนกินไหมดอกเงี้ยว
กินกินไปแล้ว
ไหนไหนกินดูดิ
อืม
ไหนดูดิ
ดอกงิ้วนะ
ดอกเงี้ยว อืม
อืม
ดอกเงี้ยวอะไรก็
อร่อย
แล้วหน้ามันคือข้นมาก
ข้นมากๆเลยนะ
อืม
ดอกเงี้ยว
ดอก ดอกเงี้ยว
เป็นแบบนี้นะ
ถ้าภาษาไทยเขาห้องอย่างภาษากลาง
บ่รู้
ดอกเงี้ยว
แต่อร่อย
อืม
มันบ่มีรสชาตินะแต่พอมันมากินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อย
อืม อืม ล้ำเนาะ
เหมาะ ต้องบีบมะนาวก่อนกินนะ
นี่ อืม
นี่ก็หยิบเลยเนาะ ลอง แบบนี้แล้วก็คนให้เข้ากัน
ลองกินดู อันนี้ปรุงแล้วนะอันนี้ปรุงแล้ว
อืม อร่อยเลยแหละ จิ้มจิ้ม
อี อีนากา
บ่
อีนากา
บ่ใช่รายการลาบ
อ๋ออะไรรายการกันละ เอออาหารเมืองเหนือไหนๆกินข้าวกั้นจิ้นพอ
ข้าวกั้นจิ้นเขาจะเป็นข้าวที่ไปคลุกกับเลือดนะแล้วเอาไปนึ่ง
อืม อืม
เออกินเขาต้องกินกับหอมเจียวแบบเนี้ย
อืม
ผักตัวกะหลำ
คลุกกับเลือดหมู
ใช่
อืม เหมาะนะ
อืม
อีนากา
อีนะกะ <laughs> แอมพริกตัวก็ได้
แอมนี่คือ
กินตัวผักตัว
<laughs>
<laughs> ล้ำเอาใจมากินแล้ว
อ่าทำอ่ะ
ล้ำค่ะแล้ว
อืม อืม
ต้องกินกับผักเยอะๆล้ำ
ถ้าทางใต้ถ้าทางภาคกลางทางใต้มันจะเป็น ไอ้ตีนไก่อะ น้ำเงี้ยวตีนไก่นะ
อืม จะบ่ใช่แบบเป็นซุปกระดูกหมูแบบนี้
อันนี้ซุปกระดูกหมูบอมกับมีมันแล้วแต่เจ้าไง
อืม
แต่ซุปกระดูกหมูอีกอร่อย เนาะ บางทีเขาก็ใส่ตีนไก่ตีนไก่ตีน แล้วแต่ โอ้โห มีดนตรีสดด้วย
อืม
บ้านโคตรแบบคันที่อ่ะ
ใช่
คันที่เมืองเมือง อืม มีอาหารเวียดนามด้วยเหรอ
อืม ใช่แต่ว่านี่เขามามาจ้ามาขวายเนาะ
อืม มันก็เลยแบบมีอย่างสักอย่างเนาะ
อืมเดี๋ยวไข่ขนมเส้นแล้ว ข้าวกั้นจิ้น
อืม ร้านเห็นในในอินเทอร์เน็ตมันบอกว่าเปิดถึงห้าโมงนะ
ใช่ แต่ถ้าของเปิ้นหมดเปิ้นก็ปิดร้านก่อน
<laughs> มีรูปคนมาเกา สูบฝิ่นอะสมัยก่อน เทปเทปยุคคาสเซ็ต ปกเทปอะ
อืม เทียบแบบสมัยก่อน
ใช่นี่ไงคันทรี อืมโมเดิร์นด็อกอะไรอย่างเงี้ยนะ
มาทำคอลเลกชันแบบนี้เลย
ใช่ใช่ เปิดอกคุยกันไงคนสมัยก่อน เขาเป็นศิลปินอะ หรือจะมีงานศิลปะตกแต่งทั้งร้านเลย มีคนละ อ๋อนี่โซนนอก โอ้นี่ทีวีวินเทจ
ทีวีแบบเก่ามากเลยอะ
อืมทีวีมาเก่า แล้วเขามีอ๋อเขาทำงานศิลปะเหรอ นี่ไงตุงเหรอ เอ้ยนี่อะไรอย่างเครื่องมือ ตุง ตุงนี่คืออย่าง
เวลามีงานของเขาจะห้อยตุงใส่
อืม นี่เนาะทำปุ๊บอ๋อ อืมอืมอืม ไอ้ขับเอนดูโรอ่ะ